แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวทองคำเมื่อวานได้มีการทำแนวโน้มของเทรดขาขึ้นปรากฏขึ้นนะครับณวันนี้เราจึงเทรดทองคำเนี่ยไปทางฝั่งแนวโน้มของเทรดขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่างโซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับของ Fibonacci ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโซนแนวรับที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวรับของ Fibonacci ที่ แปดสิบแปดจุดสี่ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณของตัวทองคำเนี่ย ให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วเราจะรอสัญญาณรูปแบบของแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy ทองคำกลับขึ้นไป เราจะไปเก็บ ที พี ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ชุดนี้เป็นแผนเทรดทองคำในฝั่ง buy ของวันนี้นะครับ